ยามเช้าๆเอางัวมาปล่อยแปลงค่ะพี่น้อง เลยมาเบิงเปิดน้ำหมกทุเรียนพอดีพอบานเพิ่นไข่นะคะ ไข่ก็เลยมาเบิง เข้าใจว่าเพิ่นเพิ่นได้ออกมาเพิ่นออกมา เปิดน้ำใส่ทุเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาเบิงบรรยากาศรอบๆเนาะ ข้างนอกสวนทุเรียนแล้วก็ เบิงหม่องที่เฮาปล่อยงัว การปล่อยน้ำใส่ทุเรียนหน่อยของเฮาก็จะเป็นมินิสปริงเกอร์นะคะพี่น้อง นี่เป็นทุเรียนที่เฮาปลูกใหม่รอบล่าสุดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะคือต้นทุเรียนที่เฮาได้ปลูก ใบเพิ่นก็เริ่มเขียวแล้วนะคะพี่น้องการล่อใบรอบใหม่ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะสำหรับทุเรียนที่ปลูกใหม่เนาะ ต้นก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีอยู่อันนี้ก็เป็น อ่าสภาพนะคะ แปลงหญ้าในสวนทุเรียนอันนี้เป็นของอายนะคะแถวนี้เป็นของอายเขียวๆนี่ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นของเฮ้านะคะบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะคะพี่น้องก็จะออกสี เหลืองอ่อนๆนี่แหละค่ะ อ่าข้างต้นทุเรียนแต่ว่าห่างออกมา เกือบสองเมตรได้นะคะเฮาก็จะปลูกเป็นกล้วยสลับ เนี่ยค่ะ หญ้าก็ขึ้นแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ตัดหญ้าค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้ตัดหญ้าเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะช่วงหน้าแล้งเฮาก็บ่ทันได้อยากตัดหน้าหญ้าปานใดนะคะให้มันเก็บความชุ่มชื้นให้กับ ต้นทุเรียนได้นำก็จะเบิ่งอาจจะยังรกๆอยู่นะคะ นี่ไปเบิ่งฝั่งต้นใหญ่นำค่ะพี่น้อง ฝั่งต้นที่ ต้นใหญ่ที่เอามาปลูกก็มีนะคะ นี่ค่ะ ต้นขนาดใหญ่ความสูงก็น่าจะประมาณ อ่าเกือบเกือบเกือบสองเมตรนะคะเมตรหกสิบเจ็ดสิบนั่นแหละค่ะ เบิ่งค่ะหัวสปริงเกอร์ยังมาเช้าที่เฮา อ่าเป็นมินิสปริงเกอร์นะคะอันนี้ก็ ปลูกใหม่คือกันค่ะพี่น้องอันนี้ก็ปลูกใหม่เหมือนกัน นี่อันนี้ต้นเก่านะคะ ก็มีการแตกยอดออกมาอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันหลั่งเนาะมันหลั่งอันนี้เป็นต้นเพาะเมล็ด ที่เฮา เอาเมล็ดมันมาเสียบไกลๆเพื่อที่จะเอาไว้เสียบยอด เป็นรากเสริมนะคะเป็นการเสริมราก โอ้ยดอกหญ้าในป่าปูน เบิ่ง หญ้าค่อมค่ะพี่น้องงามบ่สวยงามตามธรรมชาติ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะที่เขาปลูกนี่ต้นนี้น่าจะประมาณสองเมตรได้นะคะความสูงประมาณสองเมตร นี่ พื้นที่รอบๆก็โอ้ย ยามมื้อเช้าคือลมดีแท้ว่าสวยมากนี่คือ แดดร้อนแท้พี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งลมอันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนา สวนทุเรียนน้อยของเรา ค่ะ หญ้าก็กำลังเขียวค่ะพี่น้องสงสัย อ้ายเพิ่นจะ ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะบางต้นที่หญ้ามันหลายก็คือเราก็มาตัดเพื่อที่จะ ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นนะคะ เมื่อวันอาทิตย์บางหันนี่ก็มีใส่ปุ๋ย แน่แล้วบางต้นก็งามบางต้นก็ขี้ฮ้ายค่ะพี่น้อง ถ้าสิถ่ายแต่ต้นงามๆก็สิว่า ถ่ายเอาแต่ต้นงามๆสิว่าก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง อ่าทั่วๆนะคะ โอ้ยลมพัดเย็นวีวีล่ะ นั่นค่ะ อันนี้ก็ต้นใหญ่ เนี่ยเริ่มที่จะ อ่าถ้าตามความรู้สึกเฮาผู้คนปลูกก็รู้สึกว่ามันจะดี ดีขึ้นนะคะดีขึ้นกว่า สองรอบที่ปลูกแล้วมันตายนะคะพี่น้องก็เริ่มที่จะ อ่าเบิ่งเพิ่นแตกยอดได้ดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกัน เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงจุดอ่าสวนปาล์มให้เบิ่งเนาะ